ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้นะครับหัวข้อ topic วันนี้ซื้อหุ้นกู้ BTS Group Holding จำกัดมหาชน 330,000 บาท อายุ 5 ปี อัตราดอกเบี้ย 4.8% เสนอขายประชาชนเป็นการทั่วไปจะได้อัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่คลิปนี้มีคำตอบกันครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยและการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับ แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนบริษัท BTS Group Holding จำกัดมหาชน เสนอขายหุ้นกู้ระยะยาวชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้จำนวน 2 ชุดด้วยกันนะครับ ชุดที่ 1 หุ้นกู้ อายุ 2 ปี อัตราดอกเบี้ยคงที่ 4.3% ต่อปีนะครับ ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2570 นะครับ ชุดที่ 2 หุ้นกู้อายุ 5 ปี อัตราดอกเบี้ยคงที่ 4.8% ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2573 ชำระดอกเบี้ยทุกๆ 6 เดือนนะครับ มูลค่าตราไว้หน่วยละ 1,000 บาท ราคาเสนอขายหน่วยละ 1,000 บาท ผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้สำหรับหุ้นกู้ชุดที่ 1 ผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบันนะครับ ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน นะครับ ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนนะครับ ซึ่งรวมถึงบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยจำกัดมหาชน ในฐานะหน่วยงานขายของธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนสำหรับการจองการจัดจำหน่ายและการจัดสรรหุ้นกู้ให้แก่ผู้ลงทุนทั่วไปไม่รวมถึงผู้ลงทุนสถาบันเท่านั้น ซึ่งรวมถึงบริษัท หลักทรัพย์ Innovate X จำกัดนะครับในฐานะหน่วยงานขายของธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน สำหรับการจองการจัดจำหน่ายและการจัดสรรหุ้นกู้ให้แก่ผู้ลงทุนทั่วไปนะครับซึ่งไม่รวมถึงผู้ลงทุนสถาบันเท่านั้นสำหรับผู้ลงทุนทั่วไปไม่รวมถึงผู้ลงทุนสถาบันและสหกรณ์ ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัด บริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัด บริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ KGI ประเทศไทยจำกัดมหาชน ซึ่งรวมถึงธนาคารเกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชน ในฐานะหน่วยงานขายของบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชน สำหรับหุ้นกู้ชุดที่2นะครับสำหรับผู้ลงทุนทั่วไปไม่รวมถึงผู้ลงทุนสหกรณ์และ ไม่รวมถึงผู้ลงทุนสถาบันและสหกรณ์ ได้แก่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ซึ่งรวมถึงบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยจำกัดมหาชนในฐานะหน่วยงานขายของธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนสำหรับการจองและการจัดจำหน่ายและการจัดสรรให้กับผู้ลงทุนทั่วไปซึ่งไม่รวมถึงผู้ลงทุนสถาบันเท่านั้น ซึ่งรวมถึงบริษัทหลักทรัพย์ Innovest X จำกัดนะครับในฐานะหน่วยงานขายของธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนสำหรับการจองการจัดสรรและการจัดสรรหุ้นกู้ให้กับผู้ลงทุนทั่วไปไม่รวมถึงผู้ลงทุนสถาบันเท่านั้น ในทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน หุ้นกู้ BTS Group Holding นะครับให้อัตราดอกเบี้ยทุกๆ 6 เดือน 6 เดือนจะให้อัตราดอกเบี้ยทีหนึ่งเรามาดูกันเดือนที่ 1-6 เงินต้น 330,000 บาทดอกเบี้ย 4.8% จำนวนวัน 181 วันดอกเบี้ยที่ได้รับ 7,854 บาท 90 สตางค์เดือนที่ 7-12 นะครับจำนวนวัน 184 วันดอกเบี้ยที่ได้รับ 7,985 บาท 10 สตางค์รวมอัตราดอกเบี้ยทั้งหมดคือ 79,200 บาทรับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปเลย สรุปเงินต้น ดอกเบี้ยนะครับดอกเบี้ยหักภาษีจ่าย 15% ต้องเสียดอกเบี้ยด้วยนะ 79,200 บาทหัก 15% หัก 11,880 บาทเหลือ 67,320 บาทรับไปเลย สรุปเงินต้น 330,000 บาทบวกดอกเบี้ย 67,320 บาทเป็น 397,320 บาทนั่นเองนะครับ ก่อนจากการใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยกลับมาพบกับซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับและคลิปต่อไปนะ
ก่อนจากกันนะครับขอแชร์ความรู้ของธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อเตือนภัยทุกท่านกันก่อนนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ 1. ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่นแอป Apple Store นะครับ Google Play Store นะครับและหมั่นอัปเดตระบบปฏิบัติการและแอป Mobile Banking ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเสมอนะครับแล้วก็ 2 ไม่ดัดแปลงระบบปฏิบัติการมือถือเด็ดขาดหรือไม่ว่าจะเป็น Jailbreak นะครับ root ต่างๆนะครับแล้วก็ 3 ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานอย่าปล่อยค้างเอาไว้นะครับ 3 นะครับไม่คลิกลิงก์จาก SMS ที่ต้องสงสัยนะที่ส่งมาเพราะอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะครับส่งมาหลอกล่อแล้วก็อ้างตัวเองว่าเป็นธนาคารอย่างนู้นอย่างนี้ห้ามเด็ดขาดนะครับ 4 นะครับ5 นะครับทำรายการธุรกรรมด้วยตนเองนะครับไม่ส่งมือถือหรือให้ข้อมูลสำคัญแก่คนไม่น่าไว้วางใจนะครับให้ช่วยทำรายการให้เพราะนั้นต้องระมัดระวังถ้าต้องการจะให้ใครทำรายการให้ต้องเป็นญาติจริงๆนะครับคนที่เราสนิทมากจริงๆนะครับ6นะครับไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินเด็ดขาดเพราะอาจจะเป็นพวกที่คอยดักจับข้อมูลนะครับ7นะครับตั้งรหัสผ่านให้เดายากนะครับและเปลี่ยนรหัสผ่านเป็นระยะเช่นทุกๆ3เดือนนะครับและใครนะที่มีผู้ใหญ่ผู้สูงอายุภายในบ้านก็สามารถที่จะใช้ Mobile Banking ได้ถูกต้องและปลอดภัยต้องให้คำแนะนำกับผู้สูงอายุด้วยนะ บัญชีม้าซิมม้าเปิดขายให้เช่าให้ยืมโฆษณาโทษหนักมากเพราะนั้นระมัดระวังเลยนะครับใครที่ไปให้คนอื่นเช่านะครับหรือให้คนอื่นยืม บัญชีออมทรัพย์ในการรับโอนเงินนะเขาอาจจะเอาไปทำไม่ดีไม่ร้ายแล้วก็ไปทำไม่ดีนะทำให้มีปัญหาในภายหลังเพราะนั้นระมัดระวังนะโดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณานะครับเพื่อให้มีการซื้อการขายให้เช่าให้ยืมนะครับจำคุก 2-5 ปีหรือปรับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับระมัดระวังกันด้วยนะครับ ข้อมูลส่วนตัวไม่ชัวร์อย่าให้ใครเด็ดขาดเพราะอาจจะถูกนำไปใช้ทำในเรื่องผิดกฎหมายได้นะครับเพราะนั้นให้ข้อมูลเท่าที่จำเป็นหากรู้ตัวตนชัดเจนว่าใครขอเช่นข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนวันเดือนปีเกิดเลขบัญชีธนาคารข้อมูลบัตรเครดิตนะครับบัตรเดบิตต่างๆเพราะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะครับแล้วก็ห้ามให้เด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆเช่นรหัสผ่านอันนี้ไม่ควรให้ OTP ไม่ควรให้รหัส ATM ห้ามให้เด็ดขาดนะครับใครสงสัยใดๆก็สามารถที่จะติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเพื่อสอบถามรายละเอียดได้นะครับผ่าน 1213